ครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดริปกาแฟกันนะครับ ช่วงเวลาวันหยุด สบายๆเบาๆวันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะเราก็จะมาชงกาแฟกัน เป็นการดริปกาแฟที่ ดีที่สุดสำหรับผมทำในการรับประกันทำกินเองนะฮะนี่นะครับ เครื่องอุปกรณ์สำหรับในการชงกาแฟของผม วันนี้เตรียมมาพร้อม ครบทุกเซตเกินซะด้วยซ้ำเอาเป็นว่า นี่แหละครับคือเครื่องชงกาแฟดริปกาแฟสำหรับผม คนเดียวล้วนๆนี่คือเม็ดกาแฟนะฮะคั่วบด ซื้อมาอย่างดีแต่นี่ใช้ไปเกือบจะหมดละ เดี๋ยวก็หมดละอีกวันสองวัน นะฮะ กาต้มน้ำวันนี้ยกมาเลยไม่เดินไปเดินมาแล้ว นะฮะ แล้วก็มีถ้วย กระดาษ เตรียมพร้อมทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เตรียมกระดาษ ใส่ใน ถ้วยกรอง นะฮะเป็นน้ำร้อนสำหรับไว้ล้างกระดาษนะครับ ร้อน ลิ้นผิดลิ้นผิด นะฮะ ตั้งเทินบนนี้ บนแก้วนี้ล้างกระดาษ ไล่ฝุ่นละออง ให้กระดาษมันก็เปียกชุ่มทั้งแผ่น นะฮะ ได้เปียกชุ่มดีแล้วก็ การลงบดกาแฟ นี่คือกาแฟคั่วบด บดกินเอง ทำไปบนไปครับพี่น้อง ถ้วยหนึ่ง สำหรับบ้านๆอย่างเรานะครับ ในการบดกาแฟ อยากวางไว้ดีเดี๋ยวเราจะบดฝั่งนี้ นะครับนี่คือการบด เป็นการบดที่เสียงดังโต๊ะสั่นนิดนึง บ้านบดทานคนเดียว กินคนเดียว แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า นะครับ นะฮะ ที่ให้ละเอียด ออกสวิงหน้าดูเลย นะฮะเสียงมันจะเบาแล้วก็คือ มันบดละเอียดเรียบร้อย นี่นะฮะ ผงกาแฟ ที่เราบดเรียบร้อย เก็บไว้ก่อน จัดการเรื่องน้ำทิ้งก่อนนะครับ ไว้ละ ต่อไปเราจะเป็นวิธีการ กรองกาแฟ ว่าเหงื่อตกร้อนดีจังเลย แต่เช้าเลยวันนี้ กาแฟนำกาแฟที่บดได้มา ใส่กระดาษกรองเคาะๆหน่อย ร้อย นี่แล้วก็ จะทำการดริป โดยการใช้น้ำร้อนเทราดผ่านกาแฟ นะฮะ นี่นะครับน้ำร้อน เทลงไป วันนี้ป้าวันพระเขาไปทำบุญ เรามาดริปกาแฟกินกัน ทำเองกินเองคนเดียวนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับกาแฟจะหยดลงนะฮะ นี่นะฮะกาแฟนี่หยด เห็นนะครับ เห็นกันจะจะ เหงื่อตกแต่เช้าเลย เอากล้องแพนดูหน่อย กล้องแพนหน่อยแพนหน่อย เห็นชัดๆเห็นไหม นะฮะ ขอหรือยัง น่าจะยัง สำหรับทำนะรับประทานคนเดียวอย่าคิดมากนะฮะ คนเดียวทำแบบที่สบายใจเอาที่สบายใจในการดริป ชอบเท่าไหร่เท่านั้นเติมไป อย่าไปซีเรียสกับสูตรผสมกินคนเดียว ไม่มีใครว่า นะครับ เขาก็จะหยดของเขาติ้งติ้งติ้ง ไอ้เราก็เติม พอเขาหยดหมดแล้ว แค่นี้พอแล้ว อ่านะฮะทีนี้เราเสร็จละเราก็ไปวางพักไว้ ทีนี้เป็นวิธีการ ไล่ความร้อนอุณหภูมิของกาแฟนะครับ เราจะไล่ความร้อนให้เห็นเห็นเลยนะฮะ แม่บ้านก็สอนมา จะหกบ้างนิดนึง อ่าเรียบร้อย ทีนี้เราก็จัดการ จัดการเทใส่ถ้วยก็เป็นอันเสร็จพิธีของเรา ในการดริปกาแฟวันนี้ อ่าวันนี้มีถ้วยรองมาด้วย นะฮะ น้ำน้อยไปหน่อย ก็ได้กาแฟดริปที่สวยสีสันสดใสดูน่ารับทานนะฮะ แพนกล้องให้ดู เป็นอันว่ากาแฟวันนี้เราเสร็จสมบูรณ์ พร้อมรับประทาน นะฮะ ลองชิมกันดูนะครับกาแฟรสชาติจะเป็นอย่างไร ที่เราชงเมื่อเช้า ดื่มด่ำกับรสกาแฟได้กลิ่นหอมของกาแฟคั่วบด ทำให้ติดลิ้น ภูมิใจในการรับประทาน รับประทานทำเอง หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจโดนใจนะครับถ้าชอบกดใช่ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืม Subscribe นะครับ ครับคลิปนี้สวัสดี